าแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีคนนี้ธิดาครบเ้าเดือนพอดีนะคะก็เลยพามาลงสาะ์ครั้งแรกคือลงสาขะที่แบบมาเรียนนะไม่ใช่แบบเล่นเองเนาะใช่แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่น้องจะได้มาเรียนว่ายน้ำอย่างถูกต้องนะครับหลังจากที่พ่อเขาพาเรียนมั่วๆมาตลอดใช่แต่ว่าที่ที่พามาก็คือยังดำน้ำไม่เป็นแล้วพอเวลาน้ำโดนหน้าก็จะแบบร้องลัวใช่ เมื่อก่อนก็นคือแค่ลอยน้ำอย่างเดียวลอยตามองยางนะครับวันนี้ก็ครั้งแรกที่มาเรียนเนาะก็มาเรียนที่บางกกอกคิศสาขาบิกจ่ายใกลบ้านเลยใกลบ้านมากใช่ใกลจริงเคยมาทำงานแบบนี้ <laughs> นะครับสะดวกมากเลยนะคะนี่ได้ชุดใหม่มาแล้ว<ส><ด>เดี๋ยวกำลังจะลงสั่งกันแล้วนะคะเดี๋ยวลองดูว่าลงสั่งครั้งแรกของพี่ดาจะเป็นยังไงสู่ๆนะลูกสู้ๆค่ะ 老干干。嗯 <laughs> <laughs>

เสร็จแล้วเสร็จแล้วสนุกสนานมากเลยนะท่ดานะนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเรียนเนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ท่ดาเนี่ยได้ลองดัานน้ำด้วยประมาณ2วิใช่ไหมลงไป แต่ทำได,ด้ดีนะเออทำได้ดีไม่งอแง,เ,งเลยใช่ไม่ร้องไห้เลยตอนแรกนึกว่าแบบโดนน้ำแล้วเขาจะร้องแสดงว่าจริงๆค่ะแล้วเขาก็โอเคเใช่แล้วทำไมเวลาเราสาบผมที่บ้านเราร้องจังเลยเอ่ะฮะไม่เหมือนกันอ่ะไม่เท็าไรเท่าไาถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพามาไหว้ใหม่บ่อยๆกันเนาะจะได้เก่งๆนะคะครับผม